เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวเจนจิราทิพย์ญาณ ครูชำนาญการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรค่ะ คติพจน์ในการทำงานของดิฉัน สอนให้เด็กเป็นคนดี รักที่จะเรียนรู้ ควบคู่ทำประโยชน์เพื่อสังคม จงเป็นคนเก่งที่พร้อมจะแบ่งปัน ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ดิฉันยึดหลักการที่ว่า ครองตน ครองคน ครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของดิฉันมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อสังคม และประเทศชาติ ตลอดระยะเวลา 18 ปีที่ดิฉันดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ได้มีผลงานและรางวัลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลระดับคุณภาพดีการประกวดผลงานวิจัยและนวัตกรรม Best Practice โรงเรียนในฝันระดับประเทศ ร่วมคิดค้นนวัตกรรม Kid to T Model ของโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning โรงเรียนต้นแบบระดับยอดเยี่ยมระดับประเทศ รางวัลครูผู้สอนกิจกรรมประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมผู้เรียน ระดับเขตพื้นที่ และระดับภาค ตั้งแต่ปี 2554
รางวัลผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเชิงรุก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 ประเภทครูผู้สอน ระดับดี รางวัลครูดีในดวงใจของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565
รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2563
วิทยากรอบรมวิชาตรรกศาสตร์และพิชคณิตในค่ายคณิตศาสตร์โอลิมปิก สอวน.ค่าย 1 ที่โรงเรียนศรียาภัยและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งแต่ปี 2559
วิทยากรการพัฒนาการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning สำหรับการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษา วิทยากรการอบรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในยุคดิจิทัลผ่านโครงงานฐานวิจัยด้วยเทคโนโลยีผสมผสาน โรงเรียนบ้านบ่อผุด วิทยากรการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษาโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา
และในลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม OBEC Awards ของนางสาวเจนจิราทิพย์ญาณ ครูชำนาญการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 ค่ะ
องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครู และการจัดการเรียนรู้ ดิฉันใช้วิธีการบริหารชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม รับฟังความคิดเห็นและความต้องการของนักเรียนในการจัดการเรียนรู้ ผ่านแอปพลิเคชัน Mentimeter Google Form ดิฉันใช้เทคนิคและทักษะการสอนที่เหมาะสม ก่อนการจัดการชั้นเรียนทุกครั้ง ดิฉันและนักเรียนร่วมกันจัดทำประวัติส่วนตัวผ่านแอปพลิเคชัน Canva มีการใช้กระบวนการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยเน้นทักษะกระบวนการคิดและการแก้ปัญหา มีการนำสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการสร้างบรรยากาศชั้นเรียนอยู่เสมอ มีการส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนตามความสามารถและความสนใจ ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโคโรนาระบาด มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มีการใช้สื่อแบบผสมผสาน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขและสนุกสนานในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ มีการส่งเสริมกำลังใจให้กับผู้เรียนที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดี มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โดยมีการสร้างลายดวงใจ และการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจ รับทราบข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล มีการเผยแพร่ผลงานกิจกรรมที่น่ายกย่องชมเชยของผู้เรียน ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ การวางแผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ มีการนำสื่อนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้อย่างหลากหลายและเหมาะสมกับสภาพผู้เรียน มีการออกแบบการเรียนรู้ มีการใช้สื่อดิจิทัล มีการออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมตามธรรมชาติของวิชา และความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเน้นให้ฝึกทักษะและกระบวนการคิด มีการใช้กระบวนการ PLC มาช่วยในการแก้ปัญหาผู้เรียน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนสืบค้นด้วยตนเอง ผ่านเว็บไซต์ Facebook กลุ่มปิด หรือ YouTube ที่ดิฉันได้จัดทำขึ้น มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และมีการบูรณาการกับวิชาศิลปะ และเผยแพร่ในงาน Open House ของโรงเรียน ในรายวิชา GSP มีการใช้เครื่องมือ วัดผลประเมินผลที่เหมาะสมกับสถานการณ์และหลากหลาย มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ MEAST Model ซึ่งบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 2 การจัดการชั้นเรียน และวัดผลประเมินผล มีการสร้างข้อตกลงร่วมกัน และติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนอย่างเสมอ มีการจัดชั้นเรียน มีแหล่งเรียนรู้ มีพื้นที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า ดิฉันได้สร้างความสนใจผู้เรียนโดยใช้เกม TikTok YouTube Kahoot และเสริมแรงให้กับผู้เรียน มีการมอบหมายงานตามความสามารถของผู้เรียน และความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการนำผลการประเมินมาพัฒนา และจัดการชั้นเรียนในปีถัดไป มีการเผยแพร่ผลการพัฒนาการจัดการชั้นเรียนอยู่เสมอ
ในการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม ดิฉันใช้แนวคิดที่มีชื่อว่า
Qualitative RBL Model ตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษา
จะมีรูปแบบขั้นตอนเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านรับชมค่ะ
1. เตรียมความพร้อม 2. ฝึกการเขียนผังเหตุขีดผล 3. เติมความรู้สู่งานวิจัยคุณภาพ 4. ลงพื้นที่สัมภาษณ์เชิงลึก 5. เปิดชั้นเรียน 6. สะท้อนผล 7. เผยแพร่สู่วารสารระดับชาติ
และทั้งหมดนี้เป็นการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดิฉันพยายามสร้างสรรค์ผสมผสานสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้แนวคิดที่มีอยู่ว่า การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้นั้น ครูผู้สอนต้องสอนให้เด็กคิดดี คิดเป็น คิดที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม ดิฉันนางสาวเจนจิราทิพย์ญาณ ครูชำนาญการโรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ขอบคุณค่ะ